จ่ายสองครับ
อืม
หิมะลงหิมะครับ
โอเค
อืม มวยทะเลครับ
ได้
เลยครับสี่แล้วผ่านเทิร์นครับ
ตัวหนึ่ง จ่ายสองงี่เง่าทำอะไรไหม
กดร้านครับ
ใช่
โอเค
เดินไหว้จั่วสอง
ไม่ให้กันเลยอ่ะ
ไม่ให้หรอก
ร้านนิดเดียว
อืมธรณีสูบสาม โอ้โหดู
เปิดเต่าเต่าใบท้ายเจมเยอะสุดเอยคอเยอะสุดไงอะโอกาสชนะสูงจัดอ่ะพี่
ใช่เด็กนี้มัน มีคอร์สห้าแค่ใบเดียวด้วยวันนี้ไม่ค่อยบิด มา แปะ ปังไปเลย กดเทคด้วย
ลุยมวยครับ ครบไหมหก
ครบครบมีคอนตักด้วย
ผมมีเจ็ดใบมีคอนตักด้วย
อืม อ่ะหกใบนี้นะเหลือไอ้นี้ด้วย
โอเคครับ
ดวลได้แล้วนะปืนอะ
เดี๋ยวเปิดมาเป็น อะไรนะครับ
ดวลปืนได้นะ
เอ้ย
ครบเงื่อนไขตัวหนึ่ง
ไม่หรอกมัน มันมันไม่โดนปืนหรอกมันโดนปืนแล้วมันหวดเข้าไลท์
ไม่ดวลดีกว่าเพราะว่ามันมันใช้แค่พลังเยอะที่สุด
พลังเท่ากัน
เอ้ยจะใช้ความสามารถ อวตารได้ดวลได้อ่ะดวลเพราะว่าพลังเท่ากันพี่ก็
ลูกนี้
ได้อ่ะตีหนึ่งบ้านแล้วจบเทิร์น
โอเค อูดครับ
อือฮึ
เทิร์นจั่ว อูดหยิบเจริญ
อืม
ใช้เจริญครับให้ไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
จั่วครับ จ่ายสองครับ ลงหิมะครับ
อือฮึ
อืม แปะแลนครับหิมะสีเทา
โอ้โอ
กดครับบวกพลังให้หนึ่งครับเป็นสาม
อืม อืม
ตีเลยครับ
ให้
สาม แล้วก็ผ่านเลยครับ
จบเทิร์นไหม ตัวหนึ่ง
จบเลย
จบเทิร์น จบจบละจบเหมือนกัน
โอเคครับเชิญจั่ว เจริญครับให้ไหม
เอาเลย
จั่วครับ บ้านหนึ่งครับ
เป็นต่างโต๊ะได้แล้วจบเลยเนาะ
ผ่านเลยครับ
ตัวหนึ่งตัวจากไรอีกหนึ่ง ความเจริญได้ไหม
เอาเลยครับ
จั่วสอง จ่ายสี่ลงเปอร์ให้ไหม
ให้ครับเอาเลย
แปะน้ำซุปจบเทิร์น
โอเคครับลุกครับเชิญจั่ว หน้าต่างครับให้ไหมยกเปิด
ให้อยู่แล้ว
<laughs>
มาจากไหนวะ
จ่ายสองครับ
อืม
ลงโจ้
โอเค
ให้ไหม
ให้ให้ให้
อืม หิมะเฉยๆตีบ้าน
โอเค ตามมา
โจตีบ้าน
พี่หน่วง
ผ่านเลย
ตัวหนึ่งตัวจากไลท์อีกหนึ่งแล้วก็ไลท์อีกหนึ่ง
โจสองใบ มือกี่ใบแล้วครับ
มือมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าใบ
โอ้โห โจโคตรเยอะเอาเลย
จ่ายสี่ลงพี่หน่วงทำอะไรไหม
เอาเลย
อ่ะแปะยาน
โอเคครับยึดตัวไหนดีจะยึดไหม
โจโจโจมาอยู่แล้ว
<laughs> โจใครๆก็ไม่ชอบโจ
ใช่อ่าทิ้งมือหนึ่ง อืมทิ้งเป็นปืนเด็กเป็ด
โอเคครับ อ่ะไปเลยโจ
ตีทำอะไรไหม
เอาเลยครับ
จบเทิร์นได้จุดหนึ่ง
เชิญจั่วครับ เมดิกให้ไหม
ให้
นิวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อคิวอูดได้นี่หว่าโอเคโอเค
นิวอูด จ่ายสองครับ
อือฮึ
หิมะครับให้ไหม
ให้เอาเลย
กดครับบวกพลังมีทั้งหมด
เท่าไหร่ละ
สี่ตัวบวกมีห้าตัวบวกสองครับ
เป็นเท่าไหร่เป็นสี่
สี่สี่ตีชนพี่หน่วงครับ
เจ้ากะ
ชายครับ
โอเค โจกลับขึ้นมือ
โจขึ้นมือครับ ผ่านเลย
ตัวหนึ่ง จ่ายสี่ลงเปรตทำอะไรไหม
เอาเลยครับ
กดเทค อ๋อกระต่ายตายแล้วตัวหนึ่ง จ่ายสี่จ่ายมะนาว
<laughs> เอาเลยครับ
ตีหนึ่งบ้าน
อูดครับเอ้ยเอออูดครับถูกแล้ว
ตีสองบ้าน
แม่ครับ
จบเทิร์น
ตัวครับ
เปรตเปรตเปรตตอนนี้พาวเป็นสี่บวกสองหกเป็นเจ็ดพาวเจ็ด
อูดหยิบเป็นเจริญครับ
โอเค
ใช้เจริญเลยให้ไหม
อืมให้เอาเลย
ตัวครับ จ่ายสองครับ
อือฮึ
ลงโจ
เอาเลย
ติดติดงูให้โจครับให้ไหม
อืมอืมให้ให้ให้ไอ้ยเดี๋ยวชายดีกว่า
โอเค หิมะเจ็ดตัว
หกป่ะ เจ็ดหก หกเป็นสาม
บวกสาม
พาวเป็นเจ็ด
บวกให้โจครับ
อืม
ตีมะนาวครับ
ได้
ผ่านเลย
ไม่มีหนึ่งต่อสอง เปตี
โอเคครับ
จบเทิร์น
หลุมมีแปดเทิร์นจั่วครับ เมตตาครับ
หมอมาแล้ว
โอเค จ่ายสองครับ
อืม
บิงครับ
โหเฮีย
กดครับบวกสี่
เอาเลย
ตีเปรตครับ
สิบ
ผ่านเลยครับ
ตัวหนึ่ง จบเทิร์น
เทิร์นจั่วครับ มือศูนย์จั่วสาม
อือฮึ
จ่ายสองครับ
อืม
ตรงโจครับ
ได้
กดนี้บวกพลังบิงครับ
เขาเขาอะไรสิบ
เอาบิงตีบ้าน
ให้
สิบ บวกสิบสิบเอ็ดตีบ้านสิบเอ็ดตี
อ่า
โจตีบ้านครับสี่
อ่ะไปเลยมาตี้
โอเค
จบเทิร์นนะ
ครับผม
ตัวหนึ่ง
ไม่บวกสิบบวก เท่าเดิมอะสิบ
น่าจะแพ้นะเนี่ยตื้อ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 
จะเริ่มน้อยโอ้โห
ตื้อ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  ยอมได้แค่นี้แหละ
โอ้ย
พอตัวอีกหนึ่งเออถูกแล้วเฮียเสือกมาตอนตาท้าย เวลิกูจริง
โอ้ยแต่ โอ้โหชิลินจั่วอีกสองโอ้โห